ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองตาดหมู่ที่ 5 บ้านหนองตาดตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชาครินอินอิมนายอำเภอชนแดนเป็นประธานในกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจของตำบลพุทธบาท โดยจิตอาสาตำบลพุทธบาทนำโดยนายสมเด็จธรรมา นายกอบตพุทธบาท ในฐานะหัวหน้าชุดจิตอาสาตำบลพุทธบาท พร้อมทั้งร้อยโททิศสอนชัย หัวหน้ามวลชนอำเภอชนแดนกองพันฐานสื่อสารที่ 11 กองพลฐานม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมือง นางอาภรณ์ธรรมา รองนายกอบตพุทธบาท นายมนัสเสนานุชปลัดอบตพุทธบาท ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนจิตอาสาตำบลพุทธบาทจำนวน 250 คน ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดถางหญ้าเก็บขยะ บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำ และร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียน ปลานิลปลาหมอเทศ ปลายี่สก ปลาสวายจำนวน 5,000 ตัว เพื่อสนองพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ให้ประชาชนมีแหล่งอาหาร เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้